มีใครมีใครเข้าผิดไหมฮะ เดี๋ยวคุณเล็กจะดีดออกนะฮะ <laughs> อันนี้ค่ะแปดห้าสามเดี๋ยวจะไม่รู้ชื่อนะคะ มีมีมีท่านใดเข้าไปหรือเปล่าอ่ะไม่ดีก็ได้ฮะ เดี๋ยวเกิดได้รางวัลต้องรู้นะคะว่าที่คุกกี้บอกไว้รางวัลพรีเมียมนะฮะ
พรีเมียม unlimited ครับ
อ่ารุ่น Unlimited นะคะ โอเคค่ะ มาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ไม่ได้เล่น Kahoot แบบนี้มานานแล้วฮะ เล่นแต่ในออนไลน์ เด็กสอนเด็กก็เล่นแต่ออนไลน์ หรือไม่ก็ปล่อยให้เด็กเล่นเอง เป็นครั้งแรกเลยค่ะวันนี้ก่อนเอ่อสิ้นปีงบประมาณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่อาชีวะเชียงรายจัดงานวันนี้ให้นะคะ อ่ามาเรื่อยๆนะคะ เล่นได้เลยนะคะ ใครสายตายาว <laughs> หรือสายตาสั้นมาตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเวลาเล่น Kahoot นะคะคำตอบจะไม่ขึ้นที่หน้าจอเรานะคะคำตอบไอ้คำถามอะคำถามจะบอกจะบอกแต่คำตอบเป็นสีใช่ไหมคะ คุณครูก็ต้องมองจอนะคะ โอเคเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เดี๋ยวหลังเรียนเราเรามีอีกนะคะ อ่า คุณครูคะ เป็นแบบทดสอบสร้างความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ
ประกาศของ
ประกาศของพม.กำหนดประเภทและหลักเกณฑ์ของคนพิการกี่ประเภทคะพม.พม.คืออะไรฮะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่กี่ประเภทคะ
เจ็ดแปดเก้าสิบครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบสีแดงเจ็ดสีน้ำเงินแปดสีเหลืองเก้าสีเขียวสิบ
เวลาเราไปซื้อของบ่อยๆอะครับตื้อดือตื้อดือ
นะคะ นะคะอ่าเดาใช่ไหมฮะโอ้โหมีทั้งเจ็ดมีทั้งแปดมีทั้งเก้ามีทั้งสิบนะคะคำตอบมีคนตอบเก้า เก้าเป็นของกระทรวงอ่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าท่านผอท่านผอเราที่ได้คนเดียวเองฮะเจ็ดประเภทเนี่ย โอ้ครูอ่านว่าอะไรฮะจิ้งจิ๋งจิงครูท่านไหนคะท่านไหนอ่าทุกท่านจำหน้าไว้นะคะข้อสองอาจจะหลุดไป <laughs> รักษาระดับไว้นะคะโอเคมาดูข้อสองนะคะข้อใดไม่ใช่ประเภทพิการไม่ใช่ประเภทความพิการความพิการดูให้ดีฮะดูหน้าเขา
อ่า
ข้อใดไม่ใช่ความพิการผู้พิการทางการได้ยินต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกของคนทางการได้ยินเนี่ยเขาต้องการอะไรนะเขาต้องการอะไรสำคัญมากเลยค่ะนะคะสีแดงไม้เท้าคู่ใจสีน้ำเงินล่ามภาษามือเหลืองลิฟต์เขียวทางลาด
อ่านอ่าน
สามารถทางทางการได้ยินนะฮะเพราะเราเราไม่มีล่าม ถ้าเกิดล่ามนี่โรงเรียนโสตที่เชียงใหม่อ่ะครูเล็กเคยไปสอนนะสิทธิลงทะเบียนขอรับเบี้ยคนพิการ คนรับกี่บาทนะฮะ ไม่ใช่ digital wallet นะฮะ ไม่ใช่ digital wallet สำหรับกลุ่มเปราะบางนะฮะ เราเป็นเราเป็นกลุ่มเบี้ยคนพิการนะคะโอเคมาดูสิคะ โอ้ สุดยอดเลยค่ะยังรักษาระดับอยู่นะคะ อ่าแต่รู้สึกบางท่านลงมาแล้วนะฮะ
จริงไงหายไป
ประเทศไทยมีหน่วยมีหน่วยงานใดที่รับผิดชอบส่งเสริมและพัฒนาพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ หน่วยงานใดคะ
มหาดไทย
อ่าสีแดงมหาดไทยน้ำเงินกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เหลืองกระทรวงสาธารณสุข เขียวกระทรวงสาธารณสุขงานคนพิการเข้าทำงานคือมาตราใดของพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
สาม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 ห้าสี่สี่ห้าห้า
ส่วนใหญ่อาชีวะเราอาชีวะเรายังไม่ค่อยได้ทำฮะการเบิกจ่ายเงินอุดหนุนการศึกษาสำหรับคนพิการในระดับอาชีวะมีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงบ่ายคุณครูจะได้ความรู้ตรงนี้นะคะ ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานประเทศไทยดำเนินการตามข้อใดฮะตามข้อใดฮะที่เราจะต้องจัดให้เขาได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แดงพรพรบการศึกษา น้ำเงินพรบความมั่นคงแห่งชาติเหลืองพรบอาหารและยา
ทำพื้นฐานเลย เราอยู่ใต้สังกัดแล้ว
เขียวประกันสังคม ท่านท่านที่หนึ่งใครคะคุณครูคนไหนคะ โอ้ขอเรียนเชิญคุณครูสามท่านมารับรางวัลนะฮะ